สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by เจ เอส เอส Management ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ กับโครงการไลโอไพร์มศรีราชาแหลมฉบังนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็อยู่ภายใต้ละลิน Property นะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มีแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย อยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังด้วย แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวินบิ๊กซีนะคะ รวมไปถึงยังมีร้านค้าสะดวกซื้อร้านอาหารแล้วก็สถานศึกษารายล้อมเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านในโครงการเนี่ยยังมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ โดยรปภและกล้องวงจรปิดค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการผ่านเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ แล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่นนะคะ ให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปรับชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเนยอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านหมายเลขที่ สามหนึ่งแปดทับหนึ่งเก้าห้า ค่ะ เป็นทาวน์โฮม หนึ่งชั้น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ จอดรถได้ หนึ่ง คัน มีสวนบริเวณด้านหน้าตัวบ้านด้วยนะคะสำหรับด้านในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกได้ค่ะ วางเป็นโซฟาขนาดใหญ่ได้เลยหนึ่งตัว ชั้นวางทีวีนะคะ ตู้เก็บของต่างๆได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอยู่นะคะ สามารถแบ่งโซน แล้วก็วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำค่ะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือค่ะ โถสุขภัณฑ์และฝักบัวนะคะ ตอนนี้เนยจะพาไปดูด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ด้านหลังเนี่ยเปิดประตูออกมานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีบริเวณค่ะ คุณผู้ชมสามารถต่อเติมเพิ่มเติมได้นะคะทำเป็นหลังคาเพิ่มเติมได้นี่ แล้วก็ทำเป็นบริเวณส่วนครัวหรือว่าพื้นที่ซักล้างได้เลยค่ะ พามาชมห้องนอนแรกกันบ้างนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ซึ่งมีขนาดค่อนข้างกว้างค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาด สามถึงหก ฟุต เฟอร์นิเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมค่ะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ซึ่งก็จะมีกระจกให้อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านด้วยค่ะ มาดูอีกหนึ่งห้องค่ะที่อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ จะมีขนาดที่เล็กกว่าห้องแรกเล็กน้อยค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ วางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะดัดแปลงค่ะ เป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัว หรือว่าห้องพระก็ได้ มีหน้าต่างให้อีกหนึ่งบานค่ะสำหรับห้องนี้
การเดินทางไปยังหมู่บ้านไลโอไพร์ม ศรีราชา เริ่มต้นบนถนน หนึ่งศูนย์สามสอง หน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ ขับตรงไป สี่จุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเขาขยาย จากนั้นขับเข้าไปในซอยอีก สองจุดหนึ่ง เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook เจ Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้าเนี่ยพวกเนยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้เนยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ